ฝนหยุดตกค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะมะม่วงหล่นเต็มเลย หลายลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงรวมๆไว้ดีกว่า จะได้เอามากวน ไปเก็บมะม่วงกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปเอาถังก่อน วันเมื่อเช้าหล่น อันนี้ที่หล่นเมื่อเช้า ดูดิ หล่นวันหนึ่งก็เต็มถังนี่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงหล่น ฝนตกมะม่วงหล่น อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงหัวช้าง ก่อนเนี้ยมันจะลูกใหญ่กว่านี้อีกนะ ประมาณลูกหนึ่ง 1 โลได้ ตอนที่สมัยตอนเราเด็กๆ ตอนนี้เราก็ 30 กว่าแล้ว นี่ลูกใหญ่ ลูกที่สองแล้วค่ะ นี่ลูกที่สาม สิงห์ช่วยแม่เก็บลูก เร็วเร็วเร็ว สิงห์ช่วยแม่เก็บมะม่วงเร็ว สามลูกแล้ว ลูกที่สี่ ลูกที่สี่ค่ะ ห้า หกลูก เจ็ดลูกนี่ค่ะ ข้างล่างด้วย เจ็ดลูก นี่อีกหน้าบ้านอีก แปดลูกเลย เยอะมากเลย แปดลูกเลยค่ะ อุ้ย แต่ตอนเช้ามันก็ตกอีกนะคะ เพื่อนๆ เก็บทุกวันเลยค่ะ รวมๆไว้แล้วเราก็มาทำมะม่วงกวน แป๊บเดียว เต็มถังเลย นี่ค่ะ เกือบเต็มถังแล้ว ก็เดี๋ยวรอเก็บอีกวันพรุ่งนี้วันสองวันนะคะ ถ้าได้เยอะแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำมะม่วงกวนกันเนาะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ถ้าสนใจคลิปของการทำมะม่วงกวน ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ บ๊ายบาย